เมื่อกี้แม่ เอาสิตัวหมาที่เพื่อนจัดไปสิบมุนโอ้โหกดสี่ทีมาเลยเพื่อน สวัสดีน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนนะวันนี้ก็อยู่กับพี่เครืออีกแล้วนะจ๊ะวันนี้จะพามาเล่นเกมสาวถ้ำนะเพื่อนๆนะวันนี้มันจะแตกหนักให้เราแค่ไหนเขาไปดูกันเลยเพื่อน วันนี้มีทุนอยู่พันห้าร้อยบูทนะทุกคนนะเหมือนเดิมนะเดี๋ยวก่อนเริ่มเล่นพาไปดูตารางการจ่ายเงินรางวัลก่อนนะ นี่นะสัญลักษณ์ scatter นะ เป็นตัวเหมือนตัวโล่นะเออวายเป็นตัวสาวถ้ำนะ รูปป้งรูปปั้นนี่เพียบเลยนะตัวคูณนะไอตัวทองลงมาเมื่อไหร่เนี่ยโหจ่ายหนักหนักเลยนะบอกเลย สัญลักษณ์วายเป็นแบบนี้นะ ตัวคูณนะจะคูณแต่คูณหนึ่งขึ้นไปนะเพื่อนๆนะ scatter ลงซี่ตัวเมื่อไหร่นะหมุนฟรีเลยนะสิบรอบนะเพื่อนๆนะ เกมนี้มีซื้อ feature ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ใจร้อนนะแม่ scatter ไม่ลงสักทีก็ซื้อแม้งไปเลยนะ ไปไปดูกันในเกมเลย ขอจัด bet ยี่สิบตาม step ก่อน ดูทรงไปก่อน จะมาให้ไหมต้องห้าสิบมุนหลุยไอ้มา ไป มาแล้ว สวย โอ้โหเฮ้ยโอ้โหลงซ้ำตัวเมื่อกี้แม่ เอาสิตัวหมาที่เพื่อนจัดไปสิบมุนโอ้โหกดสี่ทีมาเลยเพื่อนเอ้ย มันต้องแบบนั้นสาวทำจัดไปลูกพี่ มาแล้วจ้ายดูเด้อ แม่ มาก้อนสวย ยังไงอีกเจ็ดหมุนคูณสี่ไปก้อน แม่ มาง่ายด้วยนะเขาจ่ายหนักๆหน่อยเพื่อนมาง่ายก็จ่ายหนักๆหน่อยเพื่อนอุ้ยไอ้เจ็ดไม่ไปดูดโอ้โห บัดโท เทมาสวยไหวลงแบบนี้ไอ้เขียวลูกพ่อ มา ช่วงนี้พันฟ้ามาสิบเต็มแม็กเลยโอ้โหเลยห้ามูน เจมาสวย คูณสิบแปดไปเลย มาก็รางวัลก่อนโตสองพันเจ็ดเอาเรื่อง เอาเรื่อง อีกซี่หมุนเอาแล้วมึง ไม่เล็กนะเบ็ดยี่สิบไม่เล็กนะ โอ้โหใครอยากเลือตามพี่เครือมาเลยนะ เด็กๆตามอายุสิบแปดไม่แนะนำให้เล่นนะเพื่อนๆนะ ใครมากกว่านั้นอยากมีตุ้งมีตังนะเข้ามาเลยนะลิงก์ด้านล่างเลยเนอะ กดสมัครเข้ามาเล่นด้วยกันนะแอดมินแม่งตอบยี่สิบห้าชั่วโมงไม่หลับไม่นอนเลย สามพันมาก้อนชุดนี้ ขอขยับหน่อยละกันเพื่อน bet ห้าสิบเลยดีไหม สักสามสิบหมุนมาคือมาเลยนะตอนนี้เก็บกำลุงกำไรมาสองพันฟ้าแล้วนะ รวมกันสี่พันแล้วนะ bet ห้าสิบจะมาให้ไหมเรา เอาน้อย ชึบชึบเอาลงมาสองตัว สี่ตัวเท่านั้นรู้จักเลยนะ scatter ลงสี่ตัวเท่านั้นนะ มาเว้ย สามตัวมาขออีกตัวเดียวเพื่อน มาให้รู้จักหน่อย ไม่มาเลยเวนเอ้ย ไอ้เขี้ยว โอ้โหนึกว่ามาให้แล้วเมื่อกี้โอ้โห แม่งเอ้ยลุ้นตัวโก้งเลย bet ห้าสิบเอาสู้ไหลน้องดี คูณซี่ไปแล้ว โอ้โหวายลงเต็มเครื่องเมื่อกี้ไม่มีตัวเลยโอ้โห อีกเจ็ดมูล จะมาให้ไหม โอ้โหลายก็สวยทำไมไม่ลงหรือว่า scatter วะเฮ้ย มาหน่อยเอาหูลงมาทีห้าตัวเลยจัดไป เอาละมึงสิบสองมูลลุยเพื่อน bet ห้าสิบรู้เรื่องแน่ คูณจังตังจ่ายด้วยนะเพื่อนเอ้ยมาแล้วเจมาสวย คูณหกไป มาครับมาครับ เอาละมึงเอ้ยวันนี้มีตังเรียกบอสเด็กแล้วมึงเอาละ วงเวียนใหญ่ standby เลย มา โอ้โหเอาแล้วชุดนี้สวย ไอ้ม่วงลูกพ่อลงมาวายลงมา เคมาไหมสวยชุดนี้เก้าพันฟ้า เอาแล้วมึง ใครจะเป็นเศรษฐี เฮ้ย เอาแล้วพี่เครือเกิดแล้วมึงกันนี้นะมึงเอ้ย บวกหนักๆแล้ววันนี้ละ โอ้โห bet ห้าสิบมากจริงๆนะเมื่อกี้เหลือหกหมุนสุดท้ายนะแม่จัดให้จริงๆลงมาหาตัวสิบสองหมุนยาวๆไป ยังไงเหลือสี่หมุน หมื่นสองไปแล้วจะมีอีกไหม ขออีกสักชุดได้ไหม ไอ้มาเก้าพันแล้วขอหมื่นขึ้น ไม่ให้โอ้โห แต่หมื่นสองก็ถือว่าจับอยู่ โอ้โหถือว่าเชียบอยู่นะ ถือว่าเชียบอยู่นะทุกคนนะโอเควันนี้ถือว่าได้กำลุงกำไรเลยนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้พี่เครือพาเรือด้วยนะจ๊ะคลิปหน้าอยากให้เล่นเกมไหนเหมือนเดิมนะคอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะวันนี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆ